วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร เดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทอง ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดเบญจมบพิตร ซึ่งหมายถึงเจ้านายห้าพระองค์ได้ทรงร่วมกันทำนุบำรุงวัดแห่งนี้ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการสร้างสวนดุสิตขึ้น จึงได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินในรัชกาลที่ 5 นั่นเอง พระอุโบสถของวัดนี้สร้างจากหินอ่อน โดยสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 พระอุโบสถเป็นแบบจตุรมุข มีกำแพงแก้ว โดยมีสีมาที่มุมกำแพงแก้วซ้ายขวา เป็นศิลาสลักรูปดอกบัวตูม ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์จำลอง โดยรัชกาลที่ 5 ได้โปรดเกล้าให้หล่อขึ้น เพื่อเป็นตัวแทนความงดงามของพระพุทธชินราชองค์จริงที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระนั่งสมาธิราบ ปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย ประดิษฐานอยู่บนแท่นรัตนบัลลังก์ โดย ณ ที่นั้นเป็นที่บรรจุพระสรีรางคารของรัชกาลที่ 5 อีกด้วย วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่า The Marble Temple เพราะทั้งอุโบสถและระเบียงถูกสร้างด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลี มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวจึงนิยมมาเข้าชมกันทุกวัน วัดนี้สร้างเป็นแบบสถาปัตยกรรมไทยโบราณ มีการแยกสัดส่วนระหว่างเขตพุทธาวาสกับเขตสังฆาวาสอย่างชัดเจน มีสนามหญ้าปลูกต้นไม้ร่มรื่น ปลอดโปร่ง เป็นวัดที่สวยมากวัดหนึ่งเลยทีเดียว